นะคะซึ่งก็จะมีการโชว์แบบนี้ในทุกๆวันสามารถมาถ่ายภาพแล้วก็ช่วยกัน
สวยที่สุดติดริมทะเลแบบนี้เลย
และใหญ่ใหญ่ที่สุดด้วยครับ เพราะมัน
ใช่
มันมีสามเวที
สามเวที ใช่เวที
ใหญ่มาก
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้มาพบปะ พูดคุยกับพวกเราอย่างเป็นทางการนี่นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งมาเป็นนายกเมืองแล้วก็ประธานยุทธศาสตร์เมืองแล้วก็อบจ.นะครับซึ่งก็ถือว่าวันนี้ แล้วอีกสัปดาห์ เราพบกันที่เกาะล้านและที่ นาเกลือลานโพ นะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็มา ปิดท้ายความบันเทิงกันที่บริเวณชายหาดพัทยาที่เมนสเตท
ท่าผ่อนคลายหน่อยท่าผ่อนคลายหน่อย ชูมือชูนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะแบบ
เอ
นิดนึง enjoy หน่อย
อ เท่ๆเก๋ๆ
เออ enjoy หน่อย enjoy หน่อยโอเคโอเคโอเค
น้องเกรงเลย
เอาอีกครั้งหนึ่งฮะยิ้มแย้มแจ่มใสพี่พี่ตากล้องรอ one two three ไป โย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 
เย้ ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยฮะ
ขอบพระคุณด้วย
ก็เป็นอาทิตย์ที่สามเนี่ยก็จะเป็นที่นาเกลือนะครับศิลปิน line up line up ศิลปินทุกๆท่านคงจะทราบอยู่แล้วนะครับ แล้ววัน ผู้มีเกียรตินะครับทุกๆท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ วันนี้มี กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานเทศกาลดนตรีหรือ PATTAYA MUSIC FESTIVAL โดยการใช้ดนตรีเพื่อเป็นการท่องเที่ยวนะครับ ให้ผู้คนที่ชอบในเสียงดนตรีเดินทางมาที่นี่นะครับ ในท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสนุก สดสดชื่นนะครับ กับการมาร่วมงานของเรานะครับ
วัฒนธรรม ท่านปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ท่านผู้เชิญชวนเป็นการให้พวกเราที่มาเที่ยวเมืองพัทยา ซึ่ง ผมเองในนามของประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีในนามผู้ว่าชลบุรีเนี่ยก็รู้สึก มีความสุขนะครับที่ คิดว่าการที่รายได้ต่างๆเข้ามาในเมืองของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นผลพลอยได้ตะวันออกเองซึ่งประกอบด้วยชลระยองจันทร์ตราดนะครับข้อมูลงานแล้วก็ขอยินดีที่ปีนี้เราก็กระจายไปหลายที่นะครับไม่ว่าจะไปที่หาดจอมเทียน ที่ นาเกลือที่เกาะล้านที่ต่างๆซึ่งก็เป็นการกระจายให้ทุกมุมมีความสุขนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมขอชื่นชมและก็ขอให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับบัดนี้ก็มีได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีในการเปิดงานเทศกาลดนตรีเมืองพัทยา PATTAYA MUSIC FESTIVAL สองพันยี่สิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
Ladies and gentlemen โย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  กล้องพี่เสื้อขาวคนเดิมนะครับ พร้อมนะฮะหนึ่งสองสาม เธอทำกันขนาดนี้ คงต้องปล่อยเธอวันนี้ ไม่ได้โกรธเลย baby แต่ฉันขอสั่งเธอ ชอบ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 เธอฉันจะชอบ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 ฉันจะชอบชอบ
ใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร่ ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่จะไม่ได้รักก็แค่นั้นยอมจำใจด้วยคำว่าลาก่อนใจจะไม่ยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป
แต่ความจริงว่าฉันมันไม่ใช่ แค่เราจะ ว่าเธอไม่รักกัน มันไม่ใช่ แค่เราจะ ว่าเธอไม่รักกัน
รักกัน กลายเป็นวันทำ ไม่มีแม้เงาของเราสองคน ไม่มีอ้อมกอดคุ้นเคยยืนอยู่เฉยๆน้ำตาก็เริ่มไหลมารักเธอไหมจะกอดเธอไว้ไม่ปล่อยเธอหายไปอีกแล้ว ฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่เธอจะ เธอสบายดีไหม เป็นเธอที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากอยู่แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันมันไหม ที่ฉันมาคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังว่าเพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มใจเหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน ฉันไม่ได้บอก มันได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบกันและลืมทุกๆอย่าง อย่าสนใจเลยกับคำนั้น ให้ฉันพูดมา ให้เธอได้มีความสุขเพราะฉันแต่เท่านั้นแค่ความฝัน มันดีมากเพียงพออยู่แล้วแค่รู้ฉันยินดีจะบอกหัวใจ อีกที
คุณจะเหงา บอกคุณได้ไหม แม้คุณจะไม่อยากเศร้า บอกว่าใจฉันที่นี่เราเราเหมือนกันอย่างนี้ คงจะดีกว่า อยู่ดีโอ๊ยคุณหมอคะยังไง ยังไงต่อ ก็หายมันจะไม่ขาดไม่ได้จะเลี้ยงใครกันอย่างนี้ ก็ปวดใจไม่หายสักทีอยากจะไปก็มาอยากจะไปก็ไป ไม่ได้ใช้หน่อยได้ไหมเก็บไว้คงเป็นรอยรายในใจ พูดอยากจะหายไว้ไว้ ไม่หายไป ไม่คุณ ศรัทธา เธอได้เปลี่ยนไปมากมาย ใจได้ฟัง ทุกคำที่เคยบอกไว้ ว่าเรานั้นยังห้ามใจฉันจำได้เสมอ จริงและมีบางสิ่งที่จากไป แล้วเธอนั้นไม่หวนคืนกลับใจซึมซับไปด้วยความหมายเมื่อพรุ่งนี้เธอข้างกายยังจำได้เสมอ ทุกคนที่ได้เคยบอกฉัน อยู่ให้ได้และจะไม่อยู่ โปรดรับรู้ที่ยังอยู่ในใจ ที่ได้เคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยากว่าเธอได้ทำให้ได้ที่วาดไว้ด้วยกัน วันนี้อยากเห็นแสงดาวบนมือถือของทุกคนได้ไหมคะ